เอาผมสวัสดิ์บัวซี่ อยู่หมู่ซี่ตำบลบางมะเดื่อ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันนี้ได้จ่ายปุ๋ยเอคลาสมาปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ สามปีที่ผ่านมานี่ก็ได้รับผลดี ตั้งแต่แรกจ่ายปุ๋ยเปิดกรีดมาเจ้าแรกก้อยทำเป็นนั้น ได้ ในแปลงนี้นั้นหกสิบ หกสิบสองแป้นเจ้าแรก แล้วขึ้นไปก็สามแป้นสี่แป้นแล้วก็ลดลงก็สองแป้นสามแป้น มาเรื่อยๆจนตลอดปี เพราะว่าถ้าที่ผมจ่ายมาแล้วผู้ยี่ห้ออื่นไม่ได้เท้า เปิดเส้นน้ำย่างที่ออกมาก็มันน้ำย่างคน น้ำหนักก็ดีที่เอาไปใกล้แล้วก็ ร้านที่รับซื้อก็บอกว่าเอ๊ะก็ทำย่างอย่างไรไม่มีความอากาศปุ๋ยน้ำนี้ผมยังไม่ได้พูดที่ แต่ผมเคยจ่ายแล้วต้นย่างที่ก็ทิ้งไป เป็นสิบปีแล้วไม่ได้ตัดเขาตัดมาไม่มีน้ำย่างผมก็ไม่ตัดทิ้ง ผมเลยเอา ปุ๋ยน้ำนี้ไปฉีด ตอนปิดหน้าย่างผมเคยได้ฉีดสองครั้งและปรากฏว่าต้นที่ทิ้งไปแล้วนั้นพอไปเปิดหน้ากรีด ไม่มี น้ำย่างออกมาเกือบเต็มจอ ตอนนี้ก็ยังออกอยู่ วิธีผสมก็ นำปุ๋ยหนึ่งกว่าผสมน้ำยี่สิบลิตรหน้าย่างก็ดูเนี่ย
ซึ่ง ค่ะ เรียบ
มันเรียบร้อยดี
ดีไหมคะ ค่ะ
เนื้อไอ้ เลือกย่างที่กรีดไปแล้ว
นิ่มไหมอะคะ
มันก็งอกเร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวหน้าก็ไม่ไม่มีการเป็นโรค แล้วก็จ่ายปุ๋ยนี้มา ก็รู้สึกว่า ได้รับผลดี แต่ต้นไม้ก็ก็ งอกงามดีปีนี้ก็ใบแก่เร็วขึ้น พอ คนเริ่มตกผมก็เริ่มใส่ปุ๋ยไม่ไป เมื่อในปีก่อนก็นู้ ใบรวงสามหมื่น ปีนี้รวงคนเดียวแต่ใบรุ่นแก่รวงหมดแล้วก็แต่ยอดไม่เอามาแก้เร็ว คนตกมาก็ไม่เสียหายแล้ว มันปีก่อนก้อนมาก้นตก ใบก็งิก แล้วรวง ปีนี้ไม่รวงสำรอง ปุ๋ยนี้ตั้งปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ด รู้สึกว่า ถ้าตีใจมารู้สึกว่าสุดยอดกว่าปุ๋ยชนิดอื่น ผมยอมรับเลยว่า จะนึ่งแล้ว
ผมนายชอบสตาสุข อ่าอยู่บ้านเลขที่ร้อยตามที่หมู่สามบางมะเดื่อพุนพินสุราษฎร์ธานี อ่า ย่างแปลงนี้เป็นยางใหญ่อยู่ประมาณสิบเจ็ดไร่กำลังเปิดกรีด แล้วก็ ที่ กำลังทำนี่ไม่ได้เปิดกรีดนี่ทั้งหมดแปดสิบไร่ ผมใช้ปุ๋ย เอสคลาสมาสี่ปีแล้วใช้ทั้ง ปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเอสคลาส ใช้แล้วดีมาก ท่านจะดูต้นว่ามัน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 จะจะเคี่ยว ไม่ไม่ไม่แข็งกร้าวเหมือน ใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่น ซึ่ง อ่าใช้มาจากยางใหญ่ แล้ว น้ำหนักก็เพิ่ม แล้วแผ่นก็เพิ่มเทียบได้ว่า จากสิบแผ่นจะเพิ่มขึ้นไปอีกห้าแผ่น เป็นเป็นสิบห้าในเนื้อที่เท่าเดิม ก็การใช้แต่ละครั้งผมไม่ได้ใส่หมาแต่ใส่บอย คือต้นหนึ่งประมาณเรา หนึ่งกระป๋อง แต่ว่า ใส่ ปีหนึ่งสี่ครั้ง สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งใส่ปีละ ปีละสี่ครั้ง ก็ประมาณ นี่สี่สิบกว่าไร่ก็ใช้ไปประมาณ ตันหนึ่งกับสิบห้าซอบรู้สึก ต่อรอบ ต้นยางเล็ก ที่โตไม่ทันเราก็ใช้หญ้าฉีดใช้ปุ๋ยตัวนี้ ฉีดฉีดทั้งต้นมันมันมันจะใหญ่โตเท้าขึ้นมาพร้อมกัน คือหนึ่งฝ้าต่อหนึ่งคว้านี้ต่อน้ำยี่สิบลิตร ใช้สำหรับฉีดยางเหล็กหรือว่าฉีดนาย่างที่เรากำลังตัดก็ได้ มันมีผลตรงว่าเป็นอาจะเป็นเนื้องอขึ้นมา โดยรอยกรีดเลยหมายความว่า ให้ พี่น้องที่ ดูซีดีนี้แล้วก็ทดลองมาใช้ปุ๋ยนี้ลองดู มัน มันมันจะดี กว่าปุ๋ยตัวอื่น ใช้ปุ๋ยนี้รับรองดีจริงๆ
ผมนายวิไลยุรกุล บ้านเลขที่หนึ่งสามเจ็ดหมู่ห้าตันยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อก่อนเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาหลายปีแล้วทีนี้ก็มาเจอกับปุ๋ยตัวนี้โลยิ่งเขาได้แนะนำให้ผม เอามาใช้ ใช้อยู่ประมาณสองสามปีแล้ว ครั้งละเจ็ดตันเฉพาะย่างตัด เห็นมันได้ผลดีเมื่อใช้แล้วไอ้ สายเดือนนี้จะขึ้นเป็นขี้ถั่วทั้งส่วนทำให้มันดินร่วนปรับสภาพดิน ดี แล้วก็ใช้ต่อมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ปุ๋ยตัวนี้มีคุณภาพดีครับ น้ำย่างก็เข้มข้นดีแต่ก็เกิดใช้ปุ๋ยน้ำตัวนี้ ฉีดควบคู่ตักปุ๋ยเมล็ดแค่ให้ทางดินน้ำย่างเข้มข้นดีน้ำหนักย่างเพิ่ม สามลิตรนี่ประมาณกิโลสองขีด ธรรมดาถ้าว่าเคยใช้ปุ๋ยตัวอื่นก็เคมีนี่ น้ำย่างสามลิตรนี่จะไม่ถึงกิโล ใช้ได้ดีมากครับ สุดยอดเลย เอาละครับนี่ครับผมได้จักชวนในชาวสวนแกใกล้เคียงกันมาแนะนำให้มาใช้ปุ๋ยตัวนี้กัน มาช่วยกันซื้อปุ๋ยตัวนี้และก็ใช้ได้ผลดีจริงๆผมยอมรับแล้วครับ ว่าได้ผล และปุ๋ยตัวนี้เยี่ยมจริงๆเลยใช้ได้แน่นอนไม่ผิดหวัง